แล้วคุณเคยคิดไหม ถ้าลุงกลับไปจริงๆ ทุกอย่างจะเป็นยังไง เพื่อไทยก็ชนะเลือกตั้ง และจากนั้นคุณจะได้เห็นชัยชนะที่แท้จริงของฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าประชาธิปไตย ทักษิณคงได้กลับบ้าน คนเผาเมืองคงได้รางวัลเป็นตำแหน่งรัฐมนตรี ทุจริตจำนำข้าวจะกลายเป็นนโยบายที่ถูกต้อง ช่องหมิ่นสถาบันคงกลับมาออกอากาศอีกครั้ง
ถ้าทักษิณกลับมาไม่ติดคุกไปเดินขบวนเอาทักษิณเข้าคุกไปไหม ไปไหมครับ
เลิกงานแล้วคงได้ออกไปเจอกันบนถนน เศรษฐกิจคงก้าวหน้าเพราะเรามีโรฮิงญาเป็นแรงงาน แต่ก็แปลกดีที่ต่อจากนี้ไม่มีพิธีไหว้ครู และเราคงไม่ใช่สยามเมืองยิ้มอีกต่อไป เพราะคนยิ้มคือคนที่ไม่มีจุดยืน